หอมจริงๆ
ป้าปีกให้วันนี้นะ จ้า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 
ได้ละ
เอา วันนี้นะ
ผู้ชายแข็งแรง
แหม
ปลาหอมมากป้า
เดี๋ยวมานะไปหลังบ้านแป๊บนึง
เฮ้ยนางพิกุลแกขโมยปลาย่างฉันเหรอฮะ
เปล่าจ้ะฉันไม่ได้ทำ
เปล่าอะไรนี่หลักฐานคามือเลยเอามานี่วางเลยนี่มานี่มานี่ขโมยใช่ไหมทำไมเป็นเด็กขี้ขโมยอย่างนี้มานี่รู้ใช่ไหมว่าขโมยเนี่ยต้องโดนอะไรมานี่มานี่ไม่เอาอะไรมานี่
ไม่เอา
ใครไม่เกี่ยวอย่ายุ่ง
เสียงใครเจ้าคะคุณหญิง เสียงดังโวยวาย
ทำไมเป็นเด็กขี้ขโมยอย่างนี้ ไม่เอาอะไรมานี่ มานี่
เสียงใครร้องอะไร
ข้าเคยสอนให้จำดำมาไม่หิดขนาดนี้เหรอวะฮะ เฮ้ยมึงทำงี้ได้ไงเนี่ย
พ่อถึงฉันจะใจดำแต่ฉันก็ไม่เคยคิดจะเป็นขโมยเหมือนมัน
คนมันหิวเว้ย
แล้วไงคนทำผิดก็ต้องโดนลงโทษสิพ่อ
ใช่
คุณหญิงอะไรกัน นี่เจ้าค่ะมันเป็นหัวขโมยเจ้าค่ะมานี่เลยนะตัวนี้มานี่ มานี่ นี่เจ้าค่ะมันรีบเป็นหัวขโมยเจ้าค่ะคนเป็นขโมยก็ต้องถูกลงโทษมานี่มานี่
หยุดนะหยุดนะเจ้าค่ะ อย่าทำให้น้องบาปนะเจ้าค่ะอย่าทำให้น้องบาป ปล่อยน้องบาปนะเจ้าค่ะ หยุด ฉันบอกให้หยุด หยุด คนทำผิดก็ต้องถูกลงโทษ
งั้นบ่าวยอมรับผิดเองเจ้าค่ะ
ตามใจ นางพอง
เจ้าค่ะ มานี่ มานี่ อยากรับผิดแทนใช่ไหมได้ มานี่ ร้อนไหม รับผิดแทนนี้นะ
หยุดนะหยุดก่อนหยุดก่อน นี่ทำอะไรกันอ่ะ พี่ทิพย์ครับ แค่เด็กตัวเล็กขโมยของแค่นี้ทำไมต้องเป็นเรื่องใหญ่ด้วยล่ะครับ
ก็พิกุลหิวนี่คะคุณประจักษ์ ที่เรือนเราไม่มีอะไรกินเลย ผักที่หลังเรือน ก็ไม่รู้ว่าใครเหยียบย่ำ พิกุลก็เลยต้องมาขโมยของอย่างนี้ค่ะ
พี่ทิพย์ครับพี่ทิพย์ นี่เด็กเขาขโมยก็เพราะว่าเขาหิวนี่ครับบ้านเราก็มีของกินต้องมากมายแบ่งให้เด็กนิดๆหน่อยๆเนี่ยคงไม่เป็นไรหรอกครับ
อยากจะกิน ก็ต้องทำงานแลกสิ จะมานั่งนั่งนอนนอนรอให้คนเอาอาหารมาประเคนให้ถึงที่เนี่ยมันก็ไม่ได้แล้วนะ และที่ท่านเจ้าคุณเนี่ยให้พวกมันมีที่ซุกหัวนอนจนถึงทุกวันนี้เนี่ย ก็ถือว่าท่านมีเมตตามากแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะมีกิน ก็ต้องทำงาน
ได้เจ้าค่ะ บ่าวจะทำทุกอย่างที่คุณหญิงสั่งเจ้าค่ะ
พยอม แต่พยอมท้องอยู่นะ
ท้องแล้วทำงานไม่ได้เหรอ
ได้เจ้าค่ะ บ่าวทำงานได้เจ้าค่ะ
ดีฉันได้ยินมาว่าก่อนที่แกจะมาเป็นเมียน้อยของท่านเจ้าคุณ แกก็เคยทำงานในโรงครัว เพราะฉะนั้น ต่อไปนี้แกจะต้องมาทำงานในโรงครัวของฉันทุกวัน ทำงานเสร็จแล้วค่อยกิน เข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ บ่าวขอทำงานแรกค่ะ
ไม่ได้ แกกำลังป่วย เดี๋ยวจะเอาโรคมาติดพวกฉัน แกก็ด้วย และนางเด็กคนนี้ ไม่ต้องมายุ่งกับครัวของฉัน เดี๋ยวจะขโมยของของฉันอีก เพราะฉะนั้น ให้นางพยอมมันทำงานอยู่คนเดียว พวกมึงก็เหมือนกันไม่ต้องมายุ่งกับครัวของฉันออกไปเลย ฉันบอกให้ออกไป
ไปสิ
ไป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 
พยอม อดทนหน่อยนะพยอม แล้วฉันจะหาทางช่วยดูอีกที
แค่นี้คุณประจักษ์ก็ ช่วยพวกบ่าวมามากพอแล้วเจ้าค่ะ
ฉันขอแค่ตายตกตามกัน
ดูจบตอนสนุกกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe YouTube ช่อง 8 ด้วยนะคะ